อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามากินอาหารร้านโตมอน
ฟาร์ม
โตมอนฟาร์ม
พระสมุทรเจดีย์
อืม
สั่งกับข้าวมาสามอย่าง
อืมอร่อย
อันนี้อะไรอันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
อืม อืม จานละ250
350
350
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม 250แล้วก็
อืม ก็อร่อยอยู่
อันนี้
ต้มส้มปลากระบอก
อันนี้อร่อยมากอะชอบรสชาติเขาอะเอออร่อย
อืม 250
เออใช่
อืม
แต่อร่อย
รสชาติดีอยู่
อืม
เยี่ยม
บรรยากาศก็ดีเนาะแต่ว่าเรามาก็ช่วงกลางวันเลยได้นั่งข้างในแต่ถ้ามาช่วงเย็นมันก็จะข้างนอกมันก็จะแบบชิลๆ
อืม อ๋อ ก็
ติดแม่น้ำ
ถ้ามาตอนเย็นอากาศดี น่าจะดี
ใช่
โอเค